สวัสดีจ้ามาแล้วจ้ามาแล้วจ้าเมียฝรั่งชนบทมาแล้วจ้า มาทำไมมาทำไมไม่มีอะไรหรอกเพื่อนๆวันนี้จะมาอัปเดตพอดีวันนี้อากาศดี เลยจะมาอัปเดตนี่ ซักผ้าสี่เครื่อง ห้าห้าเครื่อง ยังไม่เสร็จอีกเครื่องหนึ่งดูดิเพื่อนๆ อยู่เมืองนอกวันนี้ อยากเข้าสวนมากเลย <laughs> แดดออกอากาศดี สิบเก้าองศาวันนี้เพื่อนๆดูดิสิบเก้าองศาแทนที่จะได้ทำสวนตากผ้า ไม่ใช่อะไรหรอกนี่จะให้ดูใบไม้เปลี่ยนสีดูสิเพื่อนๆมาอัปเดตให้ดู ก่อนที่มันจะร่วงเพราะว่าเดี๋ยวถ้าลมแรงๆมามันก็จะร่วงอะเนาะ นี่ สวยมากเลยเพื่อนๆเนาะ เดี๋ยวไปทางโน้นไปข้างหลัง ไปดูหลังคาบ้านไอ้กำแพงบ้านยาย เนาะ นี่ตัวนี้ไม่เปลี่ยนสีนะตัวนี้จะเหมือนจะสีเดิม ยังอยู่สีเดิม อากาศดีมากเลยวันนี้โอ้โหอยากเข้าสวนแต่ไม่ได้เข้าสวนหรอกนี่เดี๋ยวถ่ายคลิปเสร็จแล้วก็จะออกไปข้างนอก ไปหาหมอวันนี้ ดู สีเหลืองอารามสวยนะ โอ้ยย้อนแสงต้องไปด้านโน้นจริงๆมันต้องไปด้านโน้น นะ เดี๋ยวไปด้านโน้นดีกว่า
Ja, du bist schon umgezogen.
นี่นะคะ ดูเพื่อนๆ สองต้นนั้นยังไม่เปลี่ยนนะคะสองต้นนั้น เชอรี่ก็เริ่มเปลี่ยนแล้วโอ้โหสวยมากเลยเพื่อนๆไปทางนี้อีก นี่ ไหม องุ่นก็เริ่ม เปลี่ยนแล้วองุ่น นะ ตรงนี้ร่วงหมดละ ดูดิดูตรงนี้ดูต้นนี้นี่ นี่ของมันเปลี่ยนหมด นะสวยเนาะ ของมันโดนแสงมา สวย นี่องุ่นก็เริ่มเปลี่ยนแล้วเหมือนกัน อีกหน่อยก็ไม่มีอะไรแล้ว <laughs> มีแต่ต่อ โอ้นนไปด้านโน้น ต้นในป่านะในป่า นะในวันไหนได้ออกไปข้างนอกได้จะถ่ายในป่าให้ดู นี่นะคะ ถ้ามันอยู่อย่างนี้ก็ดีเนาะเพื่อนๆเนาะแต่เดี๋ยวมันก็ร่วง เนาะ ดูดิ สวยมากเลย อุ้ย ลืมเลยกีวีเป็นยังไงเนาะกีวี เนี่ย ยังไม่สุก เก็บไปไว้ในบ้านเดี๋ยวถ้าเกิดมันหนาวจัดๆยายจะเก็บไปไว้ในบ้านอันนี้มันยังไม่หนาวจัดๆนี่นะคะ หอมอร่อยมากเลยกีวีเล็ก อืม หาซื้อกินยากนะคะจะบอกให้ ไม่ใช่ว่า จะได้กินง่ายๆนะคะ อืม เดี๋ยวจะกินก่อน ต้นนู้นน่าจะตายนะ ดูตะวัน <laughs> อยู่ตรงนี้มันเดินไม่ตรงแล้วเพื่อนๆตะวันตอนนี้เป็นเวลา เอ่อ เที่ยงครึ่ง <laughs> ดูเที่ยงครึ่งตะวันอยู่นี่แหละว่าเพื่อนๆ <laughs> เที่ยงครึ่งตะวันน่าจะอยู่แบบ ประมาณบ่าย บ่ายสามโมงบ้านเราแล้วอะ <laughs> มาอัปเดตให้ดูนะคะอัปเดตให้ดู ดูเห็ดขอนสนก่อน เดี๋ยวจะไปอีกไม่เข็ดหรอกไปหาเห็ดอีกเพื่อนๆทีนี้เห็ดอะไรมาขึ้นล่ะไม่ใช่ขอนสนอะไรล่ะเนี่ยเล็กๆน้อยๆนี่ <laughs> นี่ตอนนี้เป็นเวลาห้าโมงครึ่งนะคะเพื่อนๆยายจะมาเก็บผ้าก็เลยมาถ่ายคลิปให้ดูอีกทีหนึ่ง เนาะ ดูดิ สวยไหม ไม่ให้ดูผ้าหรอกให้ดูใบไม้นี่ เนาะสวยเนาะเพื่อนๆ ห้าโมงครึ่งเดี๋ยวถ่ายคลิปให้ดูตอนห้าโมงครึ่งแล้วก็เดี๋ยวก็จะไปเก็บผ้า นี่ใบเชอรี่ก็เริ่มแล้ว วันนี้อากาศดีมากแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรนะ พวกหญ้าพวกอะไรมันก็แบบว่ามันชุ่มฉ่ำดีมากเลยเพราะว่า เออ เขาเรียกว่าอะไรน้ำค้างมันลงอะนะน้ำค้างมันลง เริ่มหนาวแล้วเริ่มหนาวแล้ว เริ่มแบบว่าเมื่อตอนมันเร็วมันเร็วอะไรอะไรก็เร็วนะเพื่อนๆเก็บว่าชั่วโมงที่แล้วมันยังอุ่นอยู่เลยมาชั่วโมงนี้มัน มันเย็นลงแล้วอ่ะอืมเนี่ยยายออกมายายไม่รู้ตัวนะอยู่ในบ้านมันอุ่นดีเนาะ เราเปิดเครื่องทำไอ้ต้มไอ้ไอ้นั่นนะเผาไฟพิงพอออกมาข้างนอกเนี่ย เดี๋ยวยายต้องรีบถ่ายคลิปให้ เอฟ ซี ดูเดี๋ยวเข้าบ้านไปใส่เสื้อหนาๆก่อนก่อนที่จะเก็บผ้า โน่นนะตะวันก็ อยู่โน่นแล้วนะตะวันเขาไม่ได้ขึ้นตรงมาอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะเนี่ยเขาจะมาอย่างนี้มาขนาดนี้เลยนี่นี่นี่ เห็นไหมที่ยายเคยถ่ายให้ดู ยายไม่รู้ว่าตอนเช้ามันเอ่อสว่างกี่โมงเดี๋ยวยายจะถ่ายให้ดูตอนเช้าถ้าวันไหนตื่นเร็วเนาะ นี่นะคะ ก็จะประมาณนี้ ตอนนี้องุ่นยายก็ยังอยู่อยู่นะคะ เก็บกินไปเรื่อยๆนี่มันเริ่มโอ้โหดำปิดปีแล้วนี่ ดำดำเพราะอากาศหนาวนะ ดำเพราะอากาศหนาวนี่ อืม อืม สวยไหม แดดมันส่อง สวยเนาะ ที่เดิมนั่นแหละเพื่อนๆแต่ยายจะมาถ่ายบรรยากาศให้ดูเฉยๆคือตอนนี้มันเปลี่ยนเร็วมากนะเนี่ย เนี่ยถ้าเกิดมันหนาวมามากๆนะ ใบไม้ใบอะไรเนี่ยมันเร็วมากๆเลย พรวดพราดพรึบเลยเนี่ยก็เมื่อกี้ก็นั่งอยู่ในบ้านก็แกะกระเทียมเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปปลูกกระเทียมถ้ามันไม่ตกสักสองสามวันเนี้ยดินมันเละมันแห้ง มันไม่แฉะเดี๋ยวยายก็จะไปปลูกกระเทียมไว้ปีหน้าปีนี้ปลูกช้าหน่อยนะปีที่แล้วป่านนี้มันขึ้นแล้วนะเนี่ยกระเทียมยายนะ ปีนี้ปลูกช้า อืม เนาะ ไป เดี๋ยวไปดูตรงนั้นหน่อยจะเป็นยังไงเนาะมันมันมัน สะท้อนแดดมันต้นไอ้นั่นอะต้นไอ้นั่นมัน เขาเรียกว่าปักผักกุม ผักกุม เมเบนผักกุมนะมันแบบว่าใบมันจะสวยนี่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 ใกล้แล้วเห็นไหมเห็นไหมเนี่ยเดี๋ยวจะ นี่นะคะต้นผักกุมเห็นไหม เนี่ยมันเริ่มเปลี่ยนแล้วข้างบนนะสวยไหม ข้างล่างยังเขียวอยู่ ไปข้างบนนี่ กำลังแบบ สวยมากเลยเพื่อนๆอยากให้เห็นด้วยตาเปล่าเด้เนี่ย สวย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  นี่ นี่นะคะ เป็นอะไรที่สวยงาม สวยคนละแบบกันนะเพื่อนๆอยู่ในเมืองกับอยู่ต่างจังหวัดมันก็ คนละแบบกัน เดี๋ยวไปดูกำแพงบ้านหน่อย ดูกำแพงบ้านหน่อยนี่ดูโอ้ย ถ้าถ้าเกิดมันไม่หนาวนะโอ้ยเนาะมานั่งเล่นอยู่ข้างนอกบ้านสบายเลยแต่หน้าหนาวนั่งไม่ได้ หน้าหนาวเห็นไหมจำได้ไหมเพื่อนๆยายเคยเล่าเนี่ยดูมันแตกต่างกันมากเนี่ยตะวันตกดินอยู่นี่เมื่อสสี่เดือนที่แล้ว จำไว้นะเนี่ยตะวันตกดินอยู่นี่สี่เดือนที่แล้ว ตะวันตกดินอยู่นู่น <laughs> ตะวันตกดินอยู่นู่น เนอะเนี่ย สังเกตไว้นะเพื่อนๆนู่นอยู่นู่นตะวันตกดินตอนนี้ดูดูดูมันมาแบบโอ้โหนี่มาตกดินอยู่เนี่ยคิดดูอะ แปลกเนาะ เออ เมืองไทยเราไม่แปลกหรอกเทอยู่เมืองนอกแบบว่า มัน หน้ามือเป็นหลังมือเลยอะ ครึ่งปีหนาวครึ่งปีร้อน ครึ่งปีมืดเร็วครึ่งปีสว่างเร็วอือนี่ นี่นี่นี่ถ้ามันสะท้อนแสงสะท้อนแดดด้วยโอ้โห โอ้โห ตรงโน้นสะท้อนแดด นี่นะคะ เสียดายเด้มาไม้อะไรมาขวางหมดเลยเนี่ย ไม้เอาไว้ให้องุ่นมันขึ้น <laughs> เอ้ยกีวีให้กีวีขึ้น เนอะ ไปแค่นี้แล้วเพื่อนๆยายหนาวแล้ว ยายจะไปใส่เสื้อกันหนาวแล้วมาเก็บผ้า นี่นะคะ นี่นะคะ สวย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 ไม่มีที่ตินะคะสวยไม่มีที่ติ อืม แปลกเนาะ แปลกมากเลยเพื่อนๆเนาะแปลกเนาะ แปลกจริงๆคิดถึงคิดถึงเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเดี๋ยวนัดกันแล้วเดี๋ยวเสาร์เดี๋ยววันเสาร์นี้จะไปหาเห็ดอีกนะคะ เออเดี๋ยววันเสาร์นี้จะไปหาเห็ดอีก ไม่ยอมแพ้ออกหรือไม่ออกไม่รู้นะแต่จะไปอีก <laughs> ออกหรือไม่ออกก็ไม่รู้จะจะไปอีก